North London Derby กลับมาเล่นอีกแล้วครับ ลอนดอนจะเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีแดงครับ <laughs> คลิปนี้อยากชวนคุยก่อนเกมกันหน่อยนะครับ ผมมีข้อมูลก่อนเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถิติต่างๆ นานาความพร้อมของทั้งสองทีมมาฝากกันครับ ในศึก North London Derby อาร์เซนอลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ คลิปนี้ครับอยากจะชวนเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อย เรียกว่ามาเป็นกูรูมาเป็นคนเก่งก่อนเกมกันนิดนึงนะฮะ ในเกม North London Derby ครับ อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ เล่นตามเวลาบ้านเรา 2 ทุ่มนะครับ ก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision เหมือนเดิมนะครับ ใครเป็นสมาชิก True Vision True ID นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกรับชมได้นั่นเองนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับมีจัดงานดูที่ร้านพิลล่าที่รัชโยธินด้วย ใครเป็นสมาชิกกันแล้วนะครับ ใครลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปดูด้วยกันนะครับอย่าเทกันนะครับ ส่วนใครจองไม่ทันเดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับผมคุยกับน้องๆที่ Arsenal Thailand ว่าจะจัดดูฟุตบอลกันทุกเดือนเลยนะครับ จะได้มาเจอกันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับนะอ่ะวันนี้นะครับก่อนที่จะมาคุยเนื้อหาสาระของเรานะครับ ฝากทุกคนติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับ คุยกันเนอร์สนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับ ติดตามกันแล้ว คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเกมนี้คุณคิดเห็นอย่างไร เป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยอาร์เซนอลจะชนะเสมอหรือว่าสเปอร์จะมีผลการแข่งขันที่ดีกว่า สกอร์เท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ หรือถ้ายังไม่แน่ใจดูคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้ ผมให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่อยคอมเมนต์ตอบก็ได้ว่าเอ้ยน่าจะสกอร์เท่านั้นเท่านี้นะครับอ่ะว่าแล้วมันลุยกันเลยแล้วกันนะครับ ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับสถิติที่น่าสนใจนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการแข่งขันที่คู่คี่สูสีมากๆนะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้จัดการทีม แล้วก็ตัวโครงสร้างทีมพอสมควร ปล่อยแฮร์รี่เคนให้กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับเอาซองเฮิงมินเป็นกัปตันทีมคนใหม่นะครับมีการเติมผู้เล่นต่างๆนานานะครับแล้วก็ระบบการเล่นค่อนข้างที่จะลงตัวมาก ผลงานในสนามในปีนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะดีนะครับดีชนิดที่ว่าผิดหูผิดตาประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเองก็ถือว่าเป็นทีมที่ก่อร่างสร้างตัวมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆ อยากลุ้นแค่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แต่ทำไปทำมากลายเป็นลุ้นแชมป์ไปเลยนะครับ และปีนี้เสริมดีด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแฟนอาร์เซนอลหลายคนก็หวังที่จะมีแชมป์ติดไม้ติดมือในฤดูกาลนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่จะเล่ามาถึงตรงนี้จะบอกว่าเป็นการพบเจอกันในช่วง timing ที่ดีทั้งคู่นะครับ ดีขนาดไหนขณะที่ซองเฮิงมินเนี่ยออกมาวิวาทะเล็กน้อยกับทางด้านของบูกโยซาก้านะครับในงานเปิดตัว สินค้าของอังกฤษเขานะครับเป็นแบรนด์เนมนะครับเบอร์เบอรี่นะครับเป็นแบรนด์ที่ผมชอบด้วยนะครับก็ถือว่าออกมาพูดประมาณว่าเอ้ยเนี่ยอาร์เซนอลกลัวสเปอร์นะฮะเพราะสเปอร์ช่วงนี้ฟอร์มดีมาก ไม่อยากเจอเราในช่วงนี้หรอกนะครับก็ออกมาเรียกว่า หย่อนสงครามเล็กๆน้อยๆนะครับเรียกว่าปากดีใส่กันก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเดี๋ยวเราว่ากันในสนามแล้วกันนะครับมาดูสถิติกันก่อนก็แล้วกันนะคู่นี้เนี่ย5เกมหลังสุดที่พบกันนะครับอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีกว่าเล็กๆครับชนะ3 สเปอร์ชนะ 2 ไม่เสมอกันเลยนะครับซีซั่นที่แล้วครับอาร์เซนอลชนะไปกลับเลยนะครับเรียกได้ว่า ถอนขนไก่ได้ทั้ง 2 เกมที่เจอกันเลยนะครับส่วนซีซั่นนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวว่ากันนะครับแล้วก็สถิติส่วนตัวนะครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านเนี่ย5เกมหลังสุดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 นะครับล่าสุดเกมแชมเปี้ยนส์ลีกก็สามารถไล่ต้อนคู่แข่งไปถึง 4 ประตูต่อ 0 นะครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 นะครับก็ผลงานไม่ได้แย่ไปกว่าอาร์เซนอลมากมายนักนะครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยได้เปรียบนิดหน่อยก็คือเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์ครับก็ได้พักเต็มๆนะครับเกมที่แล้วเนี่ยเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยพลิกนรกแซงกลับมา2-1 ได้นะครับแล้วก็เรียกว่าได้พักเต็มๆ1สัปดาห์ส่วนอาร์เซนอลมีเกมกลางสัปดาห์ก็มีการ rotation นักเตะเรียกว่า พอได้ผลงานที่ดีก็มีการเปลี่ยนนักเตะออกไปพักบ้างเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าความได้เปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลได้ความได้เปรียบของการได้พักสเปอร์ได้นะครับอ่ะมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมเลยแล้วกันนะครับตัวเจ็บของอาร์เซนอลยังคงเป็นหน้าเดิมครับยูเลียนทิมเบอร์ครับแล้วก็โทมัสปาเต้ครับน่าจะยังไม่พร้อมแน่ๆส่วนคนที่ต้องเช็คความฟิตนั่นก็คือกราเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับมีโอกาสที่อาจจะกลับมาเป็นตัวจริงได้นะครับแต่ว่าก็ไม่มั่นใจคือตอนนี้บังเอิญเลโอนโดทอสซาที่ลงมาเล่นแทนเนี่ยมันก็เล่นได้ดีด้วยนะครับลงมาแทนในเกม เจอกับเอเวอร์ตันที่เจ็บไปเนี่ยนะครับก็ทำประตูชัยได้เลยแล้วเกมกลางสัปดาห์เป็นตัวจริงก็ทำประตูได้แอสซิสต์ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยทอสซาน่าจะเอาอยู่นะครับส่วนกองกลางตัวรับเนี่ยโทมัสปาเตเจ็บก็จริงก็มีเดแคลนไรซ์ที่ซื้อมาเป็นอะไหล่รออยู่แล้วนะครับซื้อไม่เป็นอะไรสิซื้อมาเพื่อทดแทนอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าเป็น2ตำแหน่งที่อาร์เซนอลอาจจะไม่ต้องกังวลมากจูเลียนทิมเบอร์ ก็น่าเสียดายแต่ก็มีข่าวดีว่าอาจจะกลับมาเร็วกว่ากำหนดนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับตัวเจ็บของอาร์เซนอลนะทำให้คาดการตัวผู้เล่น 11 ผู้เล่นตัวจริงน่าจะประมาณนี้ครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูผมยัง แรมสเดลนะ ผมคิดว่าดาบิดรายานะครับถึงแม้เล่น2เกมแล้วดีต่อเนื่อง2เกมเนี่ย โอ้โห มัน 50-50 เลยว่ะคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนผู้รักษาประตูกันนะครับยกเว้นว่าจะโปรแกรมชุกจริงๆหรือว่าแบ่งกันเล่นคนละถ้วยอะไรแบบนี้ซึ่งผมเข้าใจว่าบอลถ้วยจะให้รายาแล้วก็บอลลีกจะเป็นแรมสเดลนะครับ เดาใจ ไม่ถูก 50-50 แล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนกองหลังเนี่ยผมคิดว่าผมเดาไม่ผิดนะครับก็คือใช้แผงเดิมเลย back four เดิมเลยนะครับเบนจามินไว้ยืนขวาซ้ายเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกคู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นกราเบรียลมาร์กาเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบ้าครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมคิดว่า น่าจะ drop คายฮาแวร์ตเหมือนเดิมนะครับก็คือเอาทางด้านของฟาบิโอ วิเอร่านะครับกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับแล้วก็มีมาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker แล้วก็เดคเคนไรส์เป็นคนที่เก็บกวาดในกองหลังนั่นในแนวรับนั่นเองนะครับส่วนแนวรุกครับผมคิดว่าจะใช้ชุดเดียวกับที่ชนะ PSV เอเฟนเลยนะครับก็คือขวาเป็นบูกโยซาก้า ซ้ายเป็นเลนโดทอสซาและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นกราเบลเชซุสนั่นเองครับและคลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki นะครับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะครับตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันหรือจะเลือกผ่อน 4,999 บาทก็ได้นะครับมีข้อเสนออีกมากมายที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับสอบถามหรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นั่นเองครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของพวกเขาเนี่ยผมคิดว่าหน้าตาจะคล้ายเกมที่สามารถชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้2-1 นะครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านผู้รักษาประตูอิตาลีครับลิคาริโอครับกองหลัง 4 คนครับน่าจะมาเป็นชุดเดิมเลยนะครับก็คือปอโรยืนขวานะครับอาจจะมีเอมสันรอยัลเป็นตัวสอดแทรกได้นะครับแล้วก็ซ้ายจะเป็นทางด้านของโอดูเก้นะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นโรเมโรจับคู่กับฟานเดอร์วินนะครับก็เป็นชุดที่น่าจะดีของเขาณเวลานี้นะครับกองกลางตัวรับใช้อีฟิตซูมาครับจับคู่กับซานะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยจะนำทีมมาโดยเจมส์เมดิสันนะ ที่ตอนนี้กำลังแบบว่า top form สุดๆไปเลยนะครับส่วน ริมเส้นครับคูลูเซฟสกี้จับจองแน่นอนครับส่วนอีกคนนึงเนี่ย ผมชั่งใจแล้วกันนะผมว่าเปริซิชหรือว่าจอห์นสันเนี่ยก็อาจจะสอดแทรกได้นะครับแล้วก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นซองเฮงมินนะครับคือถ้าสมมติว่าเอาริชาริสันลงมาเป็นตัวจริงก็เป็นไปได้นะซองเฮงมินก็อาจจะไปเล่นริมเส้นแทนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆที่อาจจะขยับมาเป็นตัวจริงได้ก็คือมีอีกคนหนึ่งที่ผมคิดก็คือฮอยแบกนะก็อาจจะสอดแทรกได้นะครับประมาณนี้สำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอาจจะไม่แตะเยอะมากเพราะผมรู้ไม่ค่อยเยอะนะครับรู้ประมาณหนึ่งนะครับก็อาจจะ อัปเดตประมาณนี้ก่อนกันละกันนะครับมาดูความน่าจะเป็นของเกมกันหน่อยครับเกมนี้เนี่ยผู้จัดการทีมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอังเก้ดีจริงๆนะครับเคยคุม ธีราทรบุญมาทันที่เจลีกด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกุนซือที่ค่อนข้างปรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้น่าสนใจนะครับเล่นเกมรุกสนุกนะครับแล้วก็มีหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับส่วนมิเกลอาร์เตต้าครับก็ต้องถือว่าเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยอัดทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ทั้งไปและกลับเลยนะครับแล้วก็เอาจริงๆต้องรับว่าในลอนดอนเนี่ยอาร์เซนอลปราบเรียบเลยแล้วก็ไม่แพ้ใครในทีมจากลอนดอนเลยนะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนะครับก็หวังว่าเกมนี้จะยังคงรักษามาตรฐานเหมือนเดิมได้นะครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นฝ่ายครองบอลนะครับแล้วก็บุกเข้าใส่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแล้วก็จะเป็นเกมที่อาร์เซนอลระมัดระวังมากพอสมควรครับเพราะว่าอะไรผมดูจากเกมที่เขาชนะทางด้านของเอเวอร์ตัน 1-0 เนี่ยนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยเล่นเกมบุกก็จริงนะครับแต่ว่าก็จะไม่กล้าที่จะบุกแบบลอยแบบเต็มตัวนะครับอาจจะเรียกว่ามีพะวงหลังไว้หน่อยนะครับทางด้านของ ซาลิบ้า มากาเยสเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นเต็มตัวมากนะครับเรียกว่าอาจจะต้องพะวงซองเฮงมินนิดนึงครูเซฟสกี้หน่อยนึงนะครับหรือแม้กระทั่งริชาร์ลิซอนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ทีเด็ดที่ขาดของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเกมรุกของอาร์เซนอลนี้ณเวลานี้แล้วกันนะครับค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นละนะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะได้ติดกันตั้งแต่ชนะแมนยูชนะเอเวอร์ตันชนะ PSV เอเวอร์เฟนเนี่ยนะครับแนวรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลลื่นนะครับกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะครับ ไม่คิดเยอะเหมือนช่วง 2-3 เกมแรกในฤดูกาลนี้นะครับมิเกล อาร์เตต้าให้อิสระในการเล่นเกมรุกกับนักฟุตบอลลูกทีมได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับและจะเป็นเกมที่ยิงกันสลุดเลยนะครับสุดมันแน่นอนนะครับอาร์เซนอลผมคิดว่าต้องเตรียมโควต้าเสียด้วยนะครับเพราะว่าแนวรุกของท็อตแนมฮอตสเปอร์นาทีนี้ก็ไม่ธรรมดาด้วยเหมือนกันนะครับผมคิดว่าสกอร์จะเป็น4-2 ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลสามารถที่จะคว้า3คะแนนสำคัญและก็ทำให้ลอนดอนยังเป็นสีแดงอยู่นั่นเองครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมนำมาฝากทุกคนนะครับก็ตอนนี้อยากจะให้ทุกคนเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยดิเอ้ยลองมาเดาผลลองทายสกอร์หน่อยผมทาย 4-2 ทุกคนลองทายหน่อยสิว่าอาร์เซนอลสเปอร์ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับอาร์เซนอลจะชนะไหมหรือเสมอหรือว่าสเปอร์จะได้เปรียบมากกว่านะครับแล้วก็ใครที่คุณอยากจะจับตามองเป็นพิเศษนะครับสำหรับผมเนี่ยผมอยากเห็นคายฮาวแบตกลับมาสร้างผลงานดีๆนะเพราะว่า2เกมก่อนหน้านี้เป็นตัวสำรองเจอเอเวอร์ตันเป็นตัวจริงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีขึ้นแต่ยังไม่ใช่มาตรฐานที่แฟนอาร์เซนอลต้องการนะก็อยากเห็นเขาจะเรียกว่าทำมาตรฐานที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับนะคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับหวังว่าจบเกมนี้จะมีชัยชนะจะเป็น3แต้มของพวกเรานะครับแล้วเดี๋ยวมาว่ากันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ